ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขยี้บันเทิงของเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยอย่างมากเลยนะเพราะว่าวันนี้เราจะมารวบรวมชายหนุ่มค่ะคุณผู้ชม 12 พระเอกซีรีส์วายที่เวลาเขาถอดเสื้อแล้วหลายๆคนฟินกันเลยทีเดียวขอรวบรวม 12 หนุ่ม 12 พระเอกชื่อดังนะคุณผู้ชมถ้าขาดตกบกพร่องนะพระเอกคนใดไปเนี่ยก็ฝากโพสต์ใต้คลิปด้วยเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปต่อๆไปแต่ตอนนี้เล็กซี่รวบรวมมาได้ 12 พระเอกที่ฟินมากๆหุ่นดีมากๆเริ่มต้นคนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมคะน้องมิวสุภสิทธิ์ค่ะถอดเสื้อมาโอ้ หลายๆคนเนี่ยฟินเลยเพราะว่าการดูแลรูปร่างการดูแลหุ่นของน้องมิวสุภสิทธิ์ดูแลได้ดีมากๆคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้นะก็น่ารักเลยทีเดียวแล้วเวลาถอดชุดเนี่ยหรือว่าถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะอุ้ยก็ถอดเสื้ออย่างเดียวแล้วกันเนาะน่ารักอ่ะนั่นคือน้องคริสพีรวัตรนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่หุ่นดีมากๆเราจะเห็นเรื่องของการออกกำลังกายของน้องคริสนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมีน้องคริสแล้วก็ต้องมีน้องสิงโตค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องสิงโตปรัชญาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โห การออกกำลังกายหุ่นเขาลีนมากๆเลยนะสิ่งที่เห็นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอยากจะหุ่นเหมือนสิงโตปรัชญาจังเลยต้องฝึกฝนแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำและสม่ำเสมอค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องวินเมธาวินนะคะชายหนุ่มคนนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเราจะเห็นเนี่ยการถอดเสื้อส่วนใหญ่เนาะน้องจะถอดเสื้อในซีรีส์นะคะและเห็นถึงหุ่นที่น้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมีน้องวินแล้วมีวินเมธาวินแล้วก็ต้องมีไบรท์วชิรวิทย์ค่ะชายหนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มหล่อฟ้าประทานของเราเนี่ยนะคะก็ถือว่าดูแลหุ่นดูแลรูปร่างของตัวเองได้ดีมากๆนะคะทำให้หลายๆคนบอกว่า อยากจะหุ่นเหมือนกับน้องไบรท์วชิรวิทย์ออกกำลังกายค่ะโดยเฉพาะเตะฟุตบอลนะน้องไบรท์ก็เป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของการเตะฟุตบอลอย่างมากมาอีกหนึ่งคนค่ะคนนี้เนี่ยสเปคของหลายๆคนเลยนะนั่นก็คือน้องนิวทิติภูมิค่ะหลายๆคนบอกว่าน้องนิวทิติภูมิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ซ่อนรูปมากๆถอดเสื้อมาโอ้หุ่นดีจังเลยนะคะใช่ค่ะน้องหุ่นดีเพราะน้องออกกำลังกายนะคะมีน้องนิวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าอีกหนึ่งคนที่เราเนี่ยแอบไปจับตามองแอบไปส่องนั่นคือน้องโอมภวัตค่ะชายหนุ่มคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่หุ่นดีมากเขาเนี่ยนะเป็นนายแบบเขาเนี่ยโอ้โหถ่ายแบบเขาเนี่ยนะคะเรียกเสียงกรี๊ดให้กับเราหลายๆคนกันเลยทีเดียวมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือน้องสีพฤกษ์ชายหนุ่มคนนี้ค่ะหุ่นมาดแมน handsome นะเป็นทั้งนายแบบเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เวลาที่เขาไปเที่ยวในต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะการทำรายการเนี่ยนะเราจะเห็นว่าน้องถอดเสื้อหุ่นลีนมากหุ่นดีมากนั่นเองค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือ น้องมีนพีรวิทย์นั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เพิ่งถ่ายแบบในเรื่องของการถอดเสื้อไปนะคะเราจะเห็นเลยว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ดูแลร่างกายของตัวเองได้ดีมากๆนะคะขอคนต่อไปเลยนะคะอีกหนึ่งคนนี่คือน้องเตตะวันค่ะชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเพราะความทะเลนเพราะความน่ารักของน้องเตตะวันแต่เราไปสะดุดค่ะกับหุ่นที่ คือหุ่นดีอะคือน้องหุ่นดีนะคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยน้องออกกำลังกายน้องดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะมาชายหนุ่มคนที่11ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องกัฟคณาวุฒินั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่หลายๆคนจับตามองโดยเฉพาะหุ่นของน้องเนี่ยหุ่นดีมากๆเลยทีเดียวมาคนสุดท้ายปิดจ็อบของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือน้องเอิร์ธนะคะพีรพัฒน์นั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าการดูแลตัวเองดูแลได้ดีมากๆหุ่นน้องดีมากๆเราจะเห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ภาพลงใน IG Story ของตัวเองเนี่ยนะคะน่ารักมากๆหุ่นดีมากๆเราบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่หยิบยกนะ12 พระเอกซีรีส์วายมาเพราะอะไรเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายเป็นแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะเหมือนกับที่น้องๆทุกๆคนเขารักตัวเองค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok search ไปได้ติดตามไปได้เลยที่ MAYA HOTNEWS รวมไปถึงค่ะในส่วนของรับชมผ่าน Facebook Live ชมกันสดๆผ่านมายาไลฟ์ช่วงเวลา 17:30 น.และชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของเล็กซี่แล้วขอตัวไปออกกำลังกายเหมือนน้องๆก่อนละค่ะหุ่นจะได้ดี